สวัสดีค่ะ พบกับ Inspire Talk นะคะ ที่จะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกับนักเขียนหรือกูรูในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการใช้ชีวิตหรือการพัฒนาตัวเองค่ะ คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปถึง สาม ปีแล้วนะคะ แต่ความสนุกจากนิยายแล้วก็ละครโทรทัศน์เรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ย ก็ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของแฟน ๆ นิยาย แล้วก็คอละครอย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวค่ะและเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็เราเราก็จะเห็นภาพ fitting ของนักแสดงในภาคต่อของนิยายเรื่องนี้นะคะ ที่มีชื่อว่าพรหมลิขิตค่ะ ได้ออกมาสู่สายตาแฟนๆบนโลกออนไลน์นะคะ ก็เลยทำให้กระแสอเจ้าเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะย้อนอดีตไปสนุกสนาน แล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่คุณรอมแพงได้ร้อยเรียงเข้าไปในนวนิยายชิ้นเยี่ยมเล่มนี้นะคะฉะนั้นค่ะก่อนที่เราจะไปสนุกกับละครนะคะ เรามาทำความรู้จักกับพรหมลิขิตในแบบฉบับของตัวอักษรกันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณรอมแพงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
ค่ะ
ยังยังผ่านทุกซีซั่นค่ะสำหรับโควิด
โอ้ยังผ่านทุกซีซั่นโอเคค่ะค่ะ ค่ะ คุณรอมแพงค่ะ ในฐานะที่คุณรอมแพงเนี่ยเป็นผู้ประพันธ์นะคะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกรอคอยเหมือนกับแฟนๆละครไหมคะว่าแบบอุ้ยจะได้ชมนวนิยายเรื่องนี้ในแบบฉบับของละครโทรทัศน์สักที
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะ แต่คิดว่าเขาน่าจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการนาน
อ๋อ
นานมากในระดับหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีทั้ง ซี จี แล้วก็เอ่อเรื่องราวที่มันซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็ตัวละครที่ที่เอ่อตัวเดียวแล้วเอ่อต้องแสดงหลายๆตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยน่าจะทำให้เอ่อช้าช้ากว่าเราจะได้ดูกันนะนะคะ ค่ะ
ก็ตามภาพ fitting ที่ออกมานะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่าแฟนๆละครเนี่ยก็กระชุ่มกระชวยกระดีกระดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่
ค่ะก็ก็คนเขียนก็กระดีกระดาไม่ไม่ไม่แพ้แฟนละครนะคะ เพราะว่าเอ่อเราเราจินตนาการไปเราก็เห็นภาพในสมองไปใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเขาทำละครมาจริงๆเนี่ย กลุ่มคนที่ทำละครทีมงานที่ทำที่เขาประกอบกันมาด้วยหลายๆคนไม่ใช่เขียนแค่เราคนเดียวเนี่ยเขาก็จะมีมุมมองอะไรที่แตกต่างไป แล้วก็อาจจะเสริมอะไรที่เราขาดไปอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยน่าลุ้นมากแล้วก็ตื่นเต้นมากถ้าเอ่อ on air เมื่อไหร่เนี่ยก็คงติดตามดูทุกตอนเหมือนกันนะคะ
อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เหมือนกับว่าเออมันก็จะมีอะไรหลายอย่างที่เข้าไปรวมตัวกันนะคะ ไปประกอบกันเป็นพรหมลิขิตค่ะ คราวนี้เนี่ยเอ่อเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยเอ่อคุณรอมแพงได้วางวางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เขียนบุพเพเลยหรือเปล่าคะว่าเอ้ยมันจะมีตอนสองต่อเป็นพรหมลิขิตแบบนี้
คือหลังจากที่เขียนบุพเพสันนิวาสจบค่ะ
ค่ะ
ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นแหละค่ะ พอเขียนจบปุ๊บ เอ๊ะ ก็คิดว่าน่าจะต้องมีภาคต่อนะ เพราะว่ามัน มันเหมือนยังเล่าไม่หมดในเรื่องของ ของเกศสุรางและกาลเกตด้วยนะคะ ก็ ก็เลยคิดว่า เอ่อ แต่ตอนแรกเนี่ยก็คือแค่คิดว่าน่าจะมีภาคต่อแต่ยังไม่ได้มีพล็อตมีอะไรนะคะ แล้วก็พอ พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยก็คือเริ่ม เริ่มร่างพล็อตแล้วอะค่ะ ก็คือเริ่มเขียนพล็อตแล้ว ตอนแรกเริ่มเลยเนี่ย เอ่อ ตัวนางเอกก็คือตั้งชื่อไว้แล้วว่าพุตานตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ ก็ เอ่อ พุตานเนี่ย เอ่อ ตอนแรกเนี่ยเราตั้งว่าจะเป็นคนที่เสพสัญญกรรมด้วยซ้ำไปอะค่ะ ประมาณแบบ เอ่อ เป็นสาวสมัยใหม่ที่แบบไม่แคร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะเป็น เรา เรา เราสร้าง character ของตัวละครก่อนที่จะ เอ่อ สร้างพล็อตนะคะ หมายถึงว่าสร้างพล็อตโดยละเอียด คือเรามีพล็อตคร่าวๆ แล้วเราก็จะสร้าง character ตัวละครโดยละเอียดก่อนที่จะมีพล็อตอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะ ก็พอ พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อ่ะ เราก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาโทที่ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งก็เรียนต่อทางด้านประวัติศาสตร์เลย ยากมาก ยากมากมาก ก็เรียนไม่จบค่ะ ก็ออกมาก่อน เพราะว่าเราเองก็คือมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในช่วงนั้นนะคะ เรื่องการงานเรื่องอะไรก็บีบตัวเข้ามาทำให้เราไม่สามารถที่จะ เอ่อ เรียนต่อได้นะคะ ก็ลาออกไปนะคะ แต่ว่าก็เรา เราก็ได้อะไรหลายๆอย่าง ก็คือเรารู้ เอ่อ รู้แหล่งข้อมูลที่เราจะต้องไปหาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี connection ต่างๆกับอาจารย์ที่ ที่มี มี เอ่อ ความรู้นะคะ ทำให้เรา เอ่อ เราสามารถที่จะ เอ่อ ไปสอบถามท่านได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมี connection ตรงนี้ แล้วก็ความคิดอ่านใน ในเรื่องของการเขียนนิยายกับในเรื่องของการอ่านประวัติศาสตร์เนี่ย ก็คือแตกต่างไปจากเดิมเลยนะคะ มันก็คือแบบ มันเหมือนกับว่า เออ มัน มันประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยมันยาก มันยากที่จะเอามาเขียนนิยาย ก็ ก็เลย เอ่อ ใช้เวลานานมากในการเขียนพล็อต ร่างพล็อตต่างๆของพรหมลิขิตนะคะ
พรหมลิขิตเนี่ยมันไปต่อจากเอ่อบุพเพเนี่ยมันไปต่อยังไงคะตอนไหนยังไงเอามาซิงก์กันยังไงคะ
ค่ะ คือเราก็คิดว่า เอ่ พระนางก็ต้องเป็นคู่ใหม่ คู่ใหม่เนี่ยก็ต้องเป็นคู่ของลูกๆของของพี่หมื่นของพ่อเดชกับกับกาลเกตหรือว่าเกศสุรางนะคะ ซึ่งมันก็ต้องห่างไปพอที่ว่า ตัวละครเนี่ยจะแต่งงานหรือมีความรักได้ เพราะว่าเราก็มีคอนเซปต์เดิมก็คือเป็นเป็นนิยายรักโรแมนติกนะคะ ก็ ก็เลยได้เป็นอีกยี่สิบปีข้างหน้าหลังจาก หลังจากสมเด็จพระนารายณ์สิ้นพระชนม์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็มัน ตัวพระนางเนี่ยก็จะอายุประมาณยี่สิบปี ซึ่งก็พอเหมาะพอสมที่จะมีคู่ครองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็เลยกลายเป็น ช่วงยุคสมัยพระเจ้าท้ายสระค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าจะ skip ผ่าน ช่วงยุค พระเพทราชานะคะกับกับพระเจ้าเสือ แต่ก็จะมีการพูดถึงในพรหมลิขิตด้วยนะคะ ในเรื่องของของพระเพทราชาและพระเจ้าเสือค่ะ
ค่ะก็คือเป็นพรหมลิขิตก็เป็นตอนสองก็คือเป็นรุ่นลูกนะคะของพี่หมื่นกับการะเกดค่ะแล้วก็เป็นไปตามช่วงของประวัติศาสตร์อย่างที่คุณรอมแพงได้ได้ได้บอกเอาไว้แล้วนะคะทีนี้เนี่ยในส่วนของพรหมลิขิตเองเนี่ยมันมีความสนุกสนานยังไงที่คุณรอมแพงบอกว่าเอ้ยแฟนๆนิยายหรือคอละครเนี่ยไม่ควรพลาดควรจะต้องได้อ่านอะไรที่เป็นแบบว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์ของพรหมลิขิต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม พรหมลิขิตเนี่ยด้านประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะแทรกไประหว่างบทนะคะในในทุกบทก็จะมีมีประวัติศาสตร์แทรกอยู่ แต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็นกูรูด้านประวัติศาสตร์หรือว่าไม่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 ได้ สนใจหรือว่าไม่ได้มีความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะไม่ไม่ทราบถ้าอ่านนะคะจะไม่ทราบว่าอ๋อตรงนี้อย่างนี้นี่เองเนี่ยจะไม่ทราบนะคะแต่ว่าในเรื่องของอรรถรสของนิยายในลักษณะของความเป็นนิยายเนี่ยมันก็จะมีอยู่เต็มเปี่ยมอยู่แล้ว มันก็จะเป็น romantic comedy เหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะเล่าถึง เอ่อ เล่าถึงชาวบ้านมากขึ้นนะคะ เล่าถึงชาวบ้านในยุคสมัยนั้นมากขึ้นคือจะไม่ใช่จะไปไปไปเล็งที่เจ้าขุนมูลนายแล้วนะคะก็คือมีเล็งเจ้าขุนมูลนายบ้างแต่ว่าก็มาคลุกคลีกับชาวบ้านมากขึ้นเพราะว่าตัวพุทธานนางเอกเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยก็คือไปแบบไม่มีอะไรเลยค่ะไปแบบเอ่อมีแค่ความรู้ติดตัวค่ะกับเสื้อผ้าประมาณนี้นะคะก็ ก็ต้องไปพบเจอกับเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วก็ จะได้รับประสบการณ์นะคะถ้าได้คนที่ได้อ่านเนี่ยก็จะได้รับประสบการณ์ ผ่านจากการอ่านนะคะ
ค่ะก็อันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งที่คุณรองแพงบอกว่าคอละครก็น่าจะได้อ่านก่อนก็จะได้ความสนุกไปอีกแบบนึงนะคะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าพุทธานไปเจออะไร คนอ่านก็จะได้ทราบในเรื่องนั้นๆด้วยนะคะแล้วก็จะจะมีเน้นในเรื่องของความสวยความงามนะคะอาหารค่ะเพราะว่าตัวพุทธานเนี่ยเขาก็ เขาก็เป็นคนทานเก่งนะคะ ค่ะเออสร้าง character มาแบบนั้นค่ะ
เรียกได้ว่า
แต่ก็มีเหตุมีผลนะคะ มีเหตุมีผลของเขาที่การที่เขาทานเก่งการที่เขาแบบ กลัวความอดอยากการที่เขาแบบงกเงินอะไรเงี้ย มันมีเหตุผลหมดเลยในนั้น ก็ให้ไปติดตามอ่านได้แล้วก็จะทราบเหตุและผลทั้งหมดนะคะ
นั้นเนี่ยในพรหมลิขิตเนี่ยความเข้มข้นในแง่ของประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะเท่ากับเอ่อของบุพเพหรือเปล่าคะคุณรอมแพง
คงไม่เท่า ไม่เท่าเลยอะค่ะ เพราะว่าอย่างบุพเพเนี่ยจับในช่วงที่กำลังมีการแบบเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองอะเปลี่ยนแปลงเอ่อเขาเรียกยุคสมัยอะนะคะ ก็มีมีการก่อการมีการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ในใน พรหมลิขิตเนี่ยจะไม่มีถึงขนาดนั้น แต่ก็มีบ้างมีเหมือนกัน เพราะว่าสมเด็จพระเจ้าท้ายสระเนี่ยท่านเพิ่งครองราชย์ ในช่วงปีที่เราเขียนพอดีอย่างเงี้ยค่ะเราเราเราเขียนในช่วงนั้นพอดี ซึ่งท่านก็ต้องเอ่อรับ กระแสต่างๆนะคะจากขุนนางต่างๆที่ที่เอ่อหนุนพระอนุชามากกว่าท่านอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในช่วงนี้นะคะค่ะก็ก็คืออาจจะไม่เข้มข้นเท่าเท่าบุพเพสันนิวาสแต่ก็มีประวัติศาสตร์อยู่อย่างแน่นอนนะคะตัวละครในประวัติศาสตร์ก็เข้ามาจะมาลดลดลดแล่นอยู่ในพรหมลิขิตนะคะค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่ยังรักความเป็นประวัติศาสตร์สำหรับนิยายชุดนี้นะคะในเล่มนี้ก็ยังจะได้มีประวัติศาสตร์นะสอดแทรกเข้ามาอยู่แล้วเป็นระยะนะคะ เออถ้า
ใช่ค่ะ เพราะว่าพรหมลิขิตเนี่ยใช้ไทม์ไลน์ทางประวัติศาสตร์เป็นเป็นตัวสร้างเรื่องราวด้วยค่ะ
และทีนี้ถ้าพูดถึงการหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะที่จะเอา
ค่ะ
ประกอบกับการเขียนนวนิยายเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งบุพเพแล้วก็พรหมลิขิตเองเนี่ยคุณรอมแพงใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลตรงนี้เนี่ยนานมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ถ้าอย่างบุพเพสันนิวาสนี่ใช้เวลาสามปี บุพเพสันนิวาสนี่จะจะอยู่ในลักษณะของการที่เรายังตอนนั้นยังไม่มีข้อมูลมากนัก เราต้องไปหาข้อมูลแบบ hard copy อะค่ะ ก็คือไปหาข้อมูลใน
ออกกันเลยทีเดียว
ในห้องสมุด ใช่ค่ะ ในห้องสมุด แห่งชาติ แล้วก็ในห้องสมุดของศิลปากรนะคะ เพราะว่าเรา คุ้นเคยกับสองแห่งนี้นะคะ ในตอนนั้น และแต่พอมาพรหมลิขิตเนี่ย คือเราก็จะเพิ่ม เพิ่มสถานที่ที่เราไปหาแหล่งข้อมูลมากขึ้น แล้วก็บุคคลที่จะให้ข้อมูลเราก็มีแถม อินเทอร์เน็ต Google ก็ก็มีหลายๆส่วนที่ที่ทำให้เราหาได้หาข้อมูลได้ง่ายขึ้น แต่ทีเนี้ยประวัติศาสตร์ในยุคของสมเด็จพระเจ้าท้ายสระเนี่ย คือ คือน้อยอะค่ะ คือแทบจะแทบจะไม่ค่อยเขียนถึง
จะมี
ถ้าเป็นหลักฐานชั้นต้นเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีอะมีก็มีไม่กี่บรรทัดนะคะ แต่เราก็การที่การที่มีน้อยเนี่ยมันก็ ดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือทำให้เราใส่จินตนาการได้มากขึ้น ทำให้เราคาดเดาอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้น แล้วก็มันมีความสนุกของของเอ่อวิถีการเล่าของพงศาวดารนะคะ ทำให้เราแบบเอามาใช้งานในนิยายได้ได้ง่ายขึ้นนะคะค่ะ
นี่ก็คือความง่ายความยากของการ หาค้นหาข้อมูลนะคะค่ะ ในฐานะที่คุณรอมแพงเนี่ยเขียนนวนิยายชุดนี้ในฐานะที่เป็นนักเขียนเนี่ยอยากให้แฟนๆละครเนี่ยเขาดูละครก่อนแล้วค่อยมาอ่านหนังสือของเราหรือว่าเอ้ยต้องอ่านนิยายก่อนแล้วค่อยไปดูละครแบบไหนคะที่คุณรอมแพงคิดว่ามันน่าจะได้อรรถรสมากกว่าค่ะ
จริงๆแบบไหนก็ได้นะไม่ค่อยคือเป็นคนไม่ค่อยชอบบังคับให้ใครไปทำอะไรนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลย ถ้าถ้าชอบอ่านหนังสือก็ลองอ่านนิยายก่อน หรือว่าถ้าคิดว่าถ้าอ่านนิยายแล้วกลัวว่าจะดูละครไม่ได้อรรถรสเพราะรู้ล่วงหน้าแล้ว ก็รอก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาอ่านนิยายอีกที เพราะว่าในนิยายมันจะมีรายละเอียดที่มากกว่าละครอยู่แล้วนะคะ เหมือนอย่างในบุพเพสันนิวาสก็เหมือนกันนะคะ คนที่ดูละครนะคะ เมื่อเมื่อมาได้อ่านนิยายก็จะบอกว่าโอ้มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นเยอะ ทำให้อินขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะอ่านก่อนหรืออ่านหลังนี่คือคือไม่ไม่แปลกเลยค่ะ แล้วแต่รสนิยมของแต่ละท่าน และแต่การตัดสินใจของแต่ละท่านเลยนะคะ แล้วก็เอ่อแต่ถ้าถ้ามีความกังขานะคะว่าเอ๊ะทำไมเอ่อหน้าหน้าของตัวละครน่ะ ทำไมจะต้องเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็สมควรอย่างยิ่งที่ต้องอ่านนิยายก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ทราบว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองว่าทำไมและว่าทำไมตัวละครที่มาแสดงเป็นละคร โทรทัศน์เนี่ยทำไมต้องหน้าเหมือนกันเนี่ยค่ะ
มาที่มาที่ละครกันบ้างครั้งนี้ก็เป็นการกลับมาพบกันของคู่ขวัญนะคะโป๊ปเบลล่าเนี่ยเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีนักแสดงแบบเดิมๆทีมเดิมเนี่ยมาสานต่อความสนุกกันแบบครบรสในฐานะที่คุณรอมแพนเป็นนักเขียนเนี่ยพอเห็นแบบว่าทีมงานชุดเดิมกลับมารวมตัวกันอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเหมือนกับว่า จริงๆตอนที่เราดูละครนะคะ เราก็จะอินไปกับ ไปกับบทบาทในละครนะคะ เราก็จะไม่ค่อยคิดหรอกค่ะว่าเป็นเป็นเป็นละครที่มาจากนิยายเรา คือเราก็อินไปกับบทบาทในละครแล้วเราเราก็คิดว่าเออพี่ผินคือคนนี้พี่แย้มคือคนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยมันมันมีความลำบากในการเขียนพรหมลิขิตด้วยนะคะ เพราะว่าพอพอเราเขียนพรหมลิขิตเนี่ย เอ่อพอเราเขียนถึงพี่ผินพี่แย้มเนี่ยหน้าคุณหยาหน้าคุณนุ่นลอยมา <laughs> คือมันจะแบบว่าเออทำให้แบบ ไปอีกอีกในลักษณะหนึ่งซึ่งไม่เหมือนการเขียนนิยายธรรมดาของเราทั่วๆไปอย่างที่เราที่เคยเขียนมานะคะก็ก็แปลกดีอะค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณรอมแพงค่ะอยากให้คุณรอมแพงเนี่ยช่วยช่วยแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์ความรู้ในการเขียนนิยายให้กับน้องๆรุ่นใหม่ที่อาจจะสนใจการเป็นนักเขียนนะคะโดยเฉพาะการเขียนนวนิยายที่ต้องหยิบเอาประวัติศาสตร์เนี่ยมาผูกเข้ากับเนื้อหาของตัวเองค่ะอยากจะขอคำแนะนำจากคุณรอมแพงค่ะว่ามันควรจะเริ่มต้นยังไงอาจจะเป็นนิยายแบบที่คุณรอมแพงเขียนหรือเป็นนิยายในแนวอื่นก็ได้ค่ะ
ค่ะ คือไม่ว่าจะถ้าเกิดอยากเป็นนักเขียนเนี่ยไม่ว่าอยากไม่ว่าจะอยากเป็นนักเขียนในแนวไหนก็ตามนะคะ อย่างแรกสุดก็คือต้องอ่านให้เยอะๆค่ะ เพราะว่าพอพอเราอ่านเยอะๆเนี่ยเราจะซึมซับสำนวนในแต่ละสำนวนของหนังสือแต่ละเล่มที่เราอ่านนะคะทำให้แล้วมาผสมผสานกับประสบการณ์ของเราที่เรามีเนี่ยทำให้สำนวนของเรากลายเป็นเอกลักษณ์ของเราขึ้นมาเนี่ยทำให้การเอ่อเขียนนิยายอ่ะเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เป็นนิยายของตัวเองมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือการอ่านเลยค่ะ แล้วก็พวกทักษะอื่นๆในการเขียนนะคะ ก็คือต้องทำให้บ่อยๆอะค่ะ จริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องตามตามแนวตลาดนะคะ ก็คือเอาที่เราถนัด เอาที่เราแบบ สิ่งในให้เขียนในสิ่งที่เรารู้อะค่ะ ให้เขียนในสิ่งที่เราคิดว่าเออเราสามารถที่จะเจาะลึกมันได้ แล้วมันก็จะ กลายเป็น นวนิยายที่สมจริง เป็นนวนิยายที่น่าติดตาม ทำให้คนที่เขาไม่เคยทราบ ไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเนี่ย เขาได้ทราบได้รู้ว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ซึ่งตรงนี้มันก็จะกลายเป็นเอกลักษณ์ของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ คือมันก็จะทำให้ นิยายที่เราเขียนเนี่ยมันขายดีไปเองนะคะ ก็คือกลายเป็นแนวตลาดไปเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำตามแนวที่เขากำลังฮิต แต่ให้ทำตามที่ตัวเองอยากจะเขียนดีกว่าค่ะ
ค่ะนี่ก็คือคำแนะนำนะคะไม่ว่าจะเขียนอะไรนะคะก็ต้องอ่านให้เยอะๆก่อนแล้วกันนะคะมันจะได้มีความเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าจะเป็นสำนวนหรืออะไรก็ตามไม่ต้องเขียนอิงกระแสตลาดก็ได้นะคะค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของนิยายอีกชุดหนึ่งค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นชิ้นเอกเป็นเรื่องเยี่ยมนะคะที่ได้รวมเอาความสนุกแล้วก็ความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์เอามาไว้อย่างครบรสทีเดียวค่ะแม้ตัวดิฉันเองก็อยากเชียร์ให้ทุกๆท่านนะคะได้อ่านฉบับนิยายก่อนแล้วพอละครออกอากาศเนี่ยมันก็จะได้อรรถรสไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณรอมแพงเป็นอย่างมากค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยใน Inspire Talk ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
และกลับมาพบกับ Inspire Talk ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ